สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะขอต้อนรับทุกท่านรับชมบอนสีสวยๆที่บ้านนกน้อยบอนสีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะพี่นกน้อยจัดทำคลิปค่ะตรงกับเช้าวันพฤหัสบดีนะคะที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม รอบนี้ อี พี นี้นะคะ เช่นเคยนะคะพี่นกน้อยมีบอนสีสวยๆนะคะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมกันและที่สำคัญค่ะ พลาดไม่ได้นะคะคลิปนี้ อี พี นี้เป็น Set สุดคุ้มนะคะสบายกระเป๋านะคะแล้วก็จะส่งให้ฟรีนะคะทุกเซตเลยนะคะคุณผู้ชมนะ ถ้ารับชมแล้วนะคะชื่นชอบ เซตไหนนะคะสามารถโทรและแอดไลน์นะคะได้ที่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ สาม สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะคุณผู้ชม แล้วก็รอบส่งนะคะพี่น้อยจะส่งให้ในวันพรุ่งนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเนาะจะส่งให้เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะแล้วก็ เซตสำหรับวันนี้มีเพียงห้าเซตด้วยกันนะคะคุณผู้ชมจัดให้นะคะสำหรับ ท่านที่งบน้อยนะคะหรือว่าอยากจะเขาเรียกว่าไงอ่ะมือใหม่นะคะมือใหม่อยากจะลอง วันนี้จัดราคาน่ารักที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมกันค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพี่น้องน้อยนะคะ จะพาเริ่มรับชมกันนะคะเราเริ่มกันที่เซตที่หนึ่งกันเลยนะคะวันนี้มีทั้งหมดห้าเซตนะคะคุณผู้ชมเนาะใครดูก่อนโทรก่อนนะคะ โทรสั่งจองเข้ามาก่อนพี่น้อยให้สิทธิ์คนโทรมานะคะคุณผู้ชมเนาะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเริ่มรับชมกันนะคะเราไปชมกันที่เซตแรกกันเลยค่ะ เซตนี้นะคะคุณผู้ชมขอเรียกเป็นเซตที่หนึ่งเนาะเรียกว่าเซตมณีจันทร์นะคะกระถางที่หนึ่งนะคะ เป็นมณีจันทร์นะคะไซส์กระถางห้านิ้วนี้ค่ะคุณผู้ชม สวยมากนะคะนี่เลย สวยๆเลยและนี่เปิดเหลืองคุณผู้ชมดูอันนี้นะนี่ค่ะ นี่เห็นเป็นไงล่ะให้ไปหนึ่งกระถางเลยนะคะเซตที่หนึ่ง มณีจันทร์นะคะเปิดหน้าสวยๆมาแบบนี้หนึ่งกระถางนะคะและต่อกันที่ ป้ายด่างนะคะคุณผู้ชมนี่เลย เทพชุมนุมนะคะนี่ สวยนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะต้นโตแล้วก็มาในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะน้องโตแล้วแบบนี้นะคะนี่ ค่ะนี่นะคะเป็นกระถางที่สองนะคะไซส์ห้านิ้วนะคะนี่ไม่ใช่สี่นะคะเป็นห้านิ้วแล้วก็ กระถางที่สามเป็น หนุมานนะคะเผากรุงลงกาอันนี้ต้อง up size นะคะคุณผู้ชมพี่น้อยไม่ได้ up นะคะต้องขออภัยสวยมาก นะคะสีจัดจ้านเลยนะคะหนุมานเผากรุงลงกาหลอดใหม่ก็มาแบบนี้เลยนะคะอันนี้มาในไซส์กระถางสี่นะคะนี่เลย สามกระถางนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยนะคะเนี่ย เป็นเซตที่หนึ่งนะคะพี่น้อยขอเรียกว่าเป็นเซตมณีจันทร์เนาะเซตที่หนึ่งนะคะแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมฟังดีๆนะคะให้ที่ สองร้อยนะคะ เก้าสิบ บาทนะคะจัดส่งให้ฟรีแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะแล้วก็ส่งโดยไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมเซตที่หนึ่งค่ะ ต่อที่เซตที่สองนะคะคุณผู้ชมนะคะเซตที่สองเริ่มที่พลอยพัตรานะคะหน้าสวยๆนะคะแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมกระดูกชัดกระดูกเข้มกระดูกนูนนะคะนี่เลย พลอยพัตรานะคะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถาง ห้านิ้วแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ ให้ไปนะคะหนึ่งกระถางนะคะ อ่าเซตที่สองนี้เรียกว่าเซตพลอยพัตรานะคะคุณผู้ชมและกระถางที่สองนะคะในเซตที่สองเป็น ลูกไม้นะคะคุณผู้ชมสวยๆแบบนี้เลยกระดูกสวยนะคะกระดูกชัด นะคะลักษณะใบจะเป็นแบบนี้นะคะสวยมากนะคะหลอดใหม่น้องก็มาเนี่ยดู นะคะคุณผู้ชมนี่เลยเป็นเซตที่สองนะคะนี่ มือใหม่นะคะ นี่เลยวันนี้นะคะพี่น้อยจัดเซตให้ได้ลองกันแล้วเนาะนี่ค่ะ ช่วงนี้นะคะสำหรับคนงบน้อยสำหรับคนมือใหม่นะคะหรือว่าสำหรับท่านที่อยากได้เพิ่มนะคะราคาเบาจริงๆนะคะเซตที่สองนะคะเป็นลูกไม้นะคะเซตนี้ค่ะแล้วก็ กระถางที่สามนะคะให้เรนูนครนะคะไม้ มีอายุนะคะสำหรับต้นนี้กระถางนี้สวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมดูเม็ดสีและดูหน้าไม้สวยนะคะ และดูนี่ใบใหม่ค่ะคุณผู้ชมนี่กำลังจะกางนะคะกางแล้วสวยแน่นอนนะคะไซส์นี้มาไซส์ห้านิ้วเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมนี่ ไม้มีอายุนะคะสำหรับต้นนี้เนาะเรนูนครเป็นกระถางที่สามนะคะ เซตนี้นะคะคุณผู้ชมสามต้นนี้นะคะแบ่งปันที่ สองร้อยเก้าสิบนะคะพี่น้อยจัดส่งให้ฟรีเช่นเดียวกันค่ะ เรามาต่อกันที่เซตที่สามค่ะคุณผู้ชมเหมันตะฤดูนะคะเซตที่สามเนาะ ให้ไปนะคะนี่หนึ่งกระถางนะคะคุณผู้ชมสวยนะนี่ เหมันตะฤดูมาในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะนี่ฟอร์มไม้นำไปเป็นแบบนี้นะคะแล้วดูใบใหม่ที่มานะคะคุณผู้ชมนี่ นี่ไงด่างป้ายมาแล้วเหลืองด้วยนะคะ เหมันสวยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย อ่าเป็นกระถางห้านิ้วให้ไปเลยหนึ่งกระถางนะคะเซตที่สามนะคะแล้วก็ ต่อกันที่ มณีนารานะคะคุณผู้ชมนี่สวยๆเลย นี่ก็มาในไซส์กระถางห้านิ้วเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมเนี่ย นี่นะคะ เออหน้าไม้ก็สวยเม็ดสีก็เยอะนะคะตัวนี้แข็งแรงด้วยนะคะเนี่ย ด่างป้ายครบนะคะคุณผู้ชมนี้เลยนะคะมณีนาราหนึ่งกระถางแล้วก็กระถางที่สามก็ให้พลอยพัตรานะคะหน้าไม้สวยๆกระดูกเข้มๆนะคะกันใบแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะคะฟอร์มใหญ่โตมากนะคะคุณผู้ชมเนี่ย นี่นะคะนี่สวยๆเลย ให้ไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ สามต้นนี้นะคะ เป็นเซต นะคะเหมันตะฤดูนะคะคุณผู้ชมพี่น้อยให้ที่สองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีค่ะคุณผู้ชม ใครไวใครได้นะคะสำหรับในช่วงนี้ใครดูก่อนได้ก่อนเลือกกันก่อนได้เลยนะคะ มาถึงเซตที่สี่นะคะคุณผู้ชมเนาะ ให้นะคะต้นที่หนึ่งเซตที่สี่ขอเรียกว่า เซตนะคะ รัตนรุ่งเรืองกันละกันเนาะค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมกระถางแรกนะคะเป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะไซส์ห้านิ้วนะคะเปิดมาสวยเลยนะคะด่างป้ายแบบนี้นี่ ไซส์ห้านิ้วนะคะคุณผู้ชมกระถางห้าเนาะนี่น้ำหนักก็เยอะด้วยแถมยังส่งให้ฟรีอีกนะคะคุณผู้ชมไม่มีค่าจัดส่งนะคะ ใครไวใครได้รีบโทรเข้ามาเลยรัตนรุ่งเรืองนะคะหน้านี้ นะคะหน้าไม้แบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่นะคะให้ไปหนึ่งกระถางนะคะคุณผู้ชมและต่อกันทางด้านนี้นะคะ อสุนิบาตนะคะให้ไปเลยนะคะกระดูกเข้มๆชัดๆอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย สะสมให้หลายๆแบบนะคะคุณผู้ชมบอนสีมีเยอะแยะมากมายก้านใบแข็งแรงนะคะนี่ไซส์โตแล้วก็เป็นไม้ที่พี่น้อยนำมาลง YouTube ทุกๆครั้งนี่แหละค่ะวันนี้นำมาจัดเป็นเซตให้นะคะ อสุนิบาตกระถางที่สองค่ะคุณผู้ชมนะให้ไปหนึ่งกระถางและ กระถางที่สามค่ะคุณผู้ชมมณีเมธานะคะต้นนี้ขาดอะไรนะคะคุณผู้ชม สวยมากๆขาขาดแดดนะคะและอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะใบนี้แดงชมพูบานเย็นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย โอ้โหบ้านใครได้แดดดีๆนะคะนี่ จัดเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสวยมาก แล้วก็ไม่ได้มาต้นเดียวหรอกค่ะคุณผู้ชมนี่มณีเมธาดูสิโอ้โห นะคะคุณผู้ชมอ้าวจัดให้ไปเลยนะคะใครไวใครได้ค่ะ สวยมากนะคะ ใบลักษณะใบสวยมณีเมธาค่ะคุณผู้ชมนะ เนี่ยหน้าใบน้องอย่างนี้เลยนะคะนี่เลยถ้าได้แดดดีนี่ไป แน่นอนนะคะจัดจ้านชมพูบานเย็นนะคะนี่เลยมณีเมธาค่ะแล้วก็ สามกระถางนี้นะคะเป็นเซตที่สี่นะคะเป็นเซตรัตนรุ่งเรืองพี่น้องน้อยเรียกแบบนี้เนาะค่ะเซตที่สี่นะให้ที่ สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะจัดส่งฟรีค่ะคุณผู้ชม อ่ามาต่อที่เซตที่ห้านะคะคุณผู้ชมเซตที่ห้ากระถางแรกนะคะไปกันที่ มีซับนะคะชื่อดีชื่อเพราะนะคะชื่อเป็นมงคลนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมนะคะ มีซับนะคะมาในไซส์กระถางห้านิ้วนี่ค่ะ นี่นะคะสวยๆเลยหลอดไม้มาแล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ย ก้านดำมันวาวนะคะแข็งแรง หนึ่งต้นนะคะหนึ่งกระถางให้ไปนะคะสำหรับมีซับและกระถางที่สองค่ะมาในไซส์ห้านิ้วหมดเลยนะคะ นี่เลยเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้เปิดสวยๆลูกไม้ใบหอกค่ะคุณผู้ชมสวยมากเนี่ย ใครไวใครได้นะคะนี่เลย นะคะเป็นเซตที่ห้านะเซตนี้นะคะลูกไม้และกระถางห้านิ้วอีกหนึ่งกระถางแล้วก็นี่นะคะคุณผู้ชม สวยๆเลยค่ะคุณผู้ชม สายพระเนตรนี่นะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ แล้วก็มาในไซส์ห้านิ้วเช่นเดียวกันนะคะต้นโตมาก สายพระเนตรนี่นะคะ เป็นสายแม่พันธุ์แล้วนะคะ ไม้เริ่มลงหัวแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เลย สายพระเนตรสวยๆเลยค่ะคุณผู้ชม สามกระถางนี้นะคะ อยู่ในเซตที่ห้านะคะคุณผู้ชมเนาะพี่นกน้อยแบ่งปันที่สองร้อยเก้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีค่ะ และนี่นะคะคุณผู้ชม นะคะก็คือเซตสุดคุ้มนะคะสำหรับวันนี้ทั้งห้าเซตนะคะที่พี่นกน้อยนะคะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมกันนี่นะคะ อย่าลืมนะคะชื่นชอบและถูกใจนะคะ ต้นไหนนะคะกระถางไหนค่ะคุณผู้ชม ศูนย์หกห้า นะคะ สามสามสอง ห้าห้าหนึ่งห้า เลย รีบโทรกันเข้ามานะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีแบบ อี เอ็ม เอส แล้วก็จัดส่งให้โดยไปรษณีย์ไทยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยสวยๆเลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบคว้าเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะนำไม้เซ็ตสุดคุ้มนะคะมาแบ่งปันกันนะคะท้ายคลิปนี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้ด้วยนะคะ ฝากช่อง YouTube บ้านนกน้อยบอนสีด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิป และหาบอนสีสวยๆนำมาแบ่งปันกันกับคุณผู้ชมนะคะ อ่าคลิปหน้านะคะ เราจะกลับมาเจอกับพี่นกน้อยใหม่นะคะคุณผู้ชม ก็ขออนุญาตส่งมอบคำอวยพรนี้ไปยังทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในทุกวันจะทำการงานสิ่งใดขอให้สำเร็จผล พบเจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและที่สำคัญนะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยและร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปกันทุกคนเลยสำหรับท่านที่แวะผ่านเข้ามาชมพี่นกน้อยนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะสำหรับใน อี พี นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ